ตะวัน ทำไมเพิ่งกลับมาล่ะลูก
น้าตามีอะไรเหรอครับ
ก็พัชระนะสิพาพี่เตือนออกไปข้างนอก
ไปข้างนอก
ใช่เขาบอกว่าเขามีวิธีการรักษาแม่ให้หายได้ด้วยยาตัวใหม่หรือต้องฉีดยาอะไรสักอย่างนี่แหละนาก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
มันเนี่ยน่าจะพาแม่ไปรักษา นี่แต่จะพาไปทดลองยาให้อาการมันหนักขึ้นต่างหาก เผลอๆตายได้เลยนะครับ
นาก็กังวลอย่างนั้นเหมือนกันอะ
ต้นพาไปที่ไหนครับ
นี่ เดี๋ยวนาแชร์โลให้นะ
ตะวันออกไปแล้วครับ
ทุกคนพร้อมไหม แจ้งด้วย
บีพร้อม
แพ็คพร้อม
ซีพร้อม
ก๊อฟพร้อม
จ่าแดน ประจำจุดหรือยัง จ่าแดน
โทษทีครับผู้กอง ใช้ไม่ผิดตัว
ทุกคนพร้อม มีคนเข้ามาแล้วพวกมันมากัน4 คนเตรียมตัวให้พร้อม
อยู่ตำแหน่งห้องกระจก มาอีก3แต่เป้าหมายยังไม่ปรากฏ
เงินฉันอยู่นี่ ของแกอยู่ไหน
อยู่ที่ห้องใต้ดิน แต่ขอดูเงินก่อน ตามมา
มันกำลังย้ายตำแหน่ง
เป้าหมายมาถึงแล้ว
รู้ตัวอีกทีก็หมดหัวใจ ความรักที่
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ